สวัสดีจ้า มา มา มาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินจ้า พากันนั่นตื่นเช้ามาหั่นคิดอยากซื้อซูชิ ว้าว ซูชิ ซูชิ
Äitikin syö.
เฟลิกซ์ก็พอกินนั่นเบอร์เกอร์ ซื้อเบอร์เกอร์ เอ้า ซอสไปใส่ Mitä? เอาใส่นี่ เอาใส่ฝามัน บ่ใส่นี่ มันสิไหลไปใส่กัน มา มา คำแรก หิวข้าว
Syö vaan, syö.
หิวข้าว หิวข้าว โอ๊ย ตกซะเนาะ ตกบ่ได้กินซะเนาะ ซะเนาะ โอ้ย มันใหญ่มาก แซ่บ <laughs> ไม่ตกไม่ได้กิน ตอนบักไง กินเทื่อละครึ่ง <laughs> ชอบบิ อืม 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 อันนี้นี่มักอันนี้มักกุ้ง ไปซื้อยามใดไปซื้อเอาแต่กุ้งมากิน อืม คำใหญ่มาก อืม เอามา อืม มา ป๊อดคำนี้กับคำบักไง อืม ป๊อด มาคำใหญ่แท้กินได้บ่ล่ะ โอ้ ตัดกัดเคิงเนาะ กัดเคิงมันกินบ่ได้มันสิตาสวด อืม อืม
Iskä juo kahvia, kato iskä lähtee töihin. Joo. Mm.
พ่อกับลูกงักกัน โอ้ยตะเกียบ อืม อืม มา
Oliko matto tiellä?
จังแดงสิกินหมด ก็อิ่มจ้ะ โอ้ เจอไปจะคำหนึ่งสองสามสี่ห้า เจอไปหาสาม
Pom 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 pom.
สี่คำสี่หาคำ
Voi ei.
เอาเขาออกกันเขามันแซบแซบเด้เขาร้านนี้ ซื้ออยู่บิ๊กมาร์เก็ต
Täällä, piipaa, piipaa. Kato täällä, täällä on. Piipaa, piipaa, piipaa. Piipaa, piipaa, piipaa.
โอ้โห วาซาบิ
Hyvä, yes. Kuff.
กินข้าวแต่เช้าเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงถือว่าแต่เช้าเพราะว่าปกติกินข้าวตั้งแต่ แค่ไอ้กินข้าวประมาณบ่ายสองบ่ายสาม มื้อนี้ตื่นแต่เช้าตื่นแต่9 โมง แต่9 โมงนี่ชวนเขาไปซื้อเลยเด้นี่ คิดอยากโอ้ยอิ่ม พอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมื้อแลงสิกินนั่น สิกินไอ้ ตำปูบ่เดี๋ยวสิมาต่อจากคลิปนี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิตำปูแล้วจังหยิบไปแก้เผ็ดที่ตำปู เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย